เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่นเสนอรายการพิเศษอีสานต้านโกงคนอีสานไม่ทนต่อการทุจริต
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการอีสานต้านโกงทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ครับอยู่ในการวันนี้ครับกับผมโด่งจตุรพรผานาคในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเจอกันเช่นเคยกับรายการอีสานต้านโกงรายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะครับมาดูเรื่องราวของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยนะครับก็จะมีในส่วนของกรณีศึกษากรณีการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับแล้วก็บทลงโทษต่างๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านได้รับฟังนะครับ สำหรับในวันนี้เองนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับในวันนี้เวลาเดิมนะครับ สิบโมงครึ่งกว่าๆนะครับอยู่กับผมนะฮะก็วันนี้มีประเด็นที่จะมานำเสนอทางบ้านนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงพื้นที่ป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะครับซึ่งเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬของเราครับคุณผู้ฟังโดยล่าสุดนะครับทางสำนักงานปปช.บึงกาฬเขามีการลงพื้นที่เฝ้าระวังแล้วก็ป้องปรามการทุจริตนะครับในพื้นที่ของอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ โดยนางสาวนันนภัสสืบสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬหรือปปช.บึงกาฬมอบหมายให้นายณราวิทย์มาตราชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตและคณะลงพื้นที่เฝ้าระวังและป้องปรามการทุจริตตามโครงการป้องปรามและลดการทุจริตในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬโครงการเงินอุดหนุนที่จัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้างนะครับมีโครงการหนึ่งก็คือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายลานสายลานยางนายหวาหมู่ที่หกบ้านนาทองไปโนนสง่างบประมาณอยู่ที่ เก้าล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท สองคือโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขนาด แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย คน ฐานรากแผ่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองหัวช้างงบประมาณอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทโครงการที่สามคือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายบ้านโชคชัยหมู่ที่หกถึงบะเนียมของเทศบาลตำบลศรีสำราญงบประมาณอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับซึ่งแต่ละโครงการนะครับก็มีการลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไปเฝ้าระวังนะครับป้องปรามให้คำแนะนำในการดำเนินการต่างๆนะครับให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการที่เป็นโครงการเงินอุดหนุนนะครับที่มีการจัดสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวช้างนะครับที่มีการลงพื้นที่ไปดูนะครับ นอกจากนี้นะครับนางสาวนันนภัสสืบสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬและคณะยังมีการลงพื้นที่เฝ้าระวังและป้องปรามการทุจริตในโครงการก่อสร้างของเทศบาลตำบลพรเจริญนะครับ มีหลากหลายโครงการด้วยกันนะครับหนึ่งคือโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านแก้วสมบูรณ์หมู่ที่แปดถึงบ้านเอราวัณหมู่ที่หกงบประมาณอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท สองคือโครงการก่อสร้างเสริมผิวแอสฟัลติกคอนกรีตถนนสายพรเจริญ ซอยยี่สิบบ้านโคกอุดมหมู่ที่หนึ่งถึงถนนสายพรเจริญซอยสามสิบบ้านศรีอุดมหมู่ที่สาม งบประมาณอยู่ที่ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามคือโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ขนาดเล็กมีชั้นลอยฐานแผ่สำหรับการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนเทศบาลพรเจริญงบประมาณอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดพัน บาทและสี่คือโครงการปรับปรุงซ่อมสร้างถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหมู่ที่สองไปหมู่ที่สี่หมู่ที่เจ็ดทิศตะวันตกหมู่บ้านบ้านหนองทุ่มบ้านหนองผักแว่นบ้านสีชมพูขององค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูงบประมาณอยู่ที่ ห้าล้านสามแสน บาท และนางสาวนันนภัสสืบสัมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬได้มีการมอบหมายให้นายณราวิทย์มาตราชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตและคณะลงพื้นที่เฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตงบประมาณเงินอุดหนุนที่จะสรรให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแฝกนะครับก็มีอยู่ด้วยกันนะครับสองโครงการนะครับก็จะมีโครงการเสริมผิวลาดยางแอสฟัลต์แอสฟัลต์คอนกรีตเส้นทางจากแยกทางหลวงแผ่นดินปากซอยศรีมงคลไปทางวัดป่าสุเมฆนันทารามหมู่ที่ห้าบ้านศรีมงคลงบประมาณในโครงการนี้นะครับอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองคือโครงการเสริมผิวลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตเส้นทางจากแยกทางหลวงแผ่นดินปากซอยปรารถนาดีไปทางหน้าโรงเรียนบ้านปรารถนาดีหมู่ที่สองบ้านปรารถนาดีงบประมาณอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ จากการลงพื้นที่ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ได้มีการให้ข้อเสนอแนะกับหน่วยงานเจ้าของโครงการให้ดำเนินให้เป็นไปตามดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบแล้วก็แนวทางของราชการที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตและส่งผลเสียหายกับประโยชน์ของราชการโดยนายนราวิทย์มาตราชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกัน การทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับบอกว่ากิจกรรมการลงพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังและป้องปรามการทุจริตในพื้นที่ตามนโยบายของสำนักงานปปช.หรือตามประเด็นที่ได้รับแจ้ง ข้อมูลจากศูนย์ป้องกันการทุจริตแห่งชาติสำนักงานปปช.นะครับหรือว่าศูนย์ ซี ดี ซี ภาคประชาชน ภาคเอกชน เครือข่าย ภาคประชาสังคม ประเด็นที่ได้รับความสนใจจากสังคม หรือว่าติดตามตามประเด็นที่สำนักงานปปช.เคยมีข้อเสนอแนะหรือว่ามาตรการเพื่อป้องกันการทุจริต กรณีโครงการจากบัญชีรายการงบงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจที่ได้รับการจัดสรรตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืองบอุดหนุนเฉพาะกิจ ซึ่งงบนี้ทางสำนักงานปปช.ให้ความสำคัญ เฝ้าระวังให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกเขตในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะดำเนินโครงการให้ถูกต้อง ซึ่งคณะกรรมการปปช.มีมติที่จะลดเรื่องร้องเรียน หากเรามาก่อนตรวจสอบก่อนที่จะเริ่มโครงการ ก็จะสามารถป้องกันข้อร้องเรียนต่างๆได้ และทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็จะได้ปฏิบัติตามขั้นตอนให้ถูกต้อง หากมีข้อผิดพลาดในกฎระเบียบต่างๆ ซึ่งทางปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นการลงพื้นที่นะครับ นอกจากจะเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องปรามการทุจริตที่ เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นการเข้าไปให้คำแนะนำนะครับ กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าการลงพื้นที่ของปปช.นะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่ามีการทุจริตนะครับ เขาอาจจะไปลงพื้นที่นะครับ เพื่อไปตรวจสอบก็ได้นะครับ ไปเฝ้าระวังก็ได้ หรือว่าไปให้คำแนะนำก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ ที่มีการลงพื้นที่ไปที่อำเภอพรเจริญนะครับ ไปดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายๆแห่งเนี่ยของพื้นที่อำเภอพรเจริญเนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปว่ามีมีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ แต่ว่าลงไปเพื่อให้คำแนะนำนะครับ กับโครงการบางโครงการที่ยังไม่ดำเนินการ และก็ได้รับงบประมาณมานะครับ เพื่อให้มีการดำเนินโครงการอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นไปตามตามระเบียบนะครับ มีความโปร่งใสนะครับ ก็จะเป็นการที่ทำให้มีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับ มีการตรวจสอบได้ประชาชนก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นในส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ ในการป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตนะครับ และขณะเดียวกันก็ทางนโยบายของปปช.ที่ส่วนกลางเองเขาก็มีนโยบายอยากจะลดเรื่องร้องเรียนเหล่านี้นะครับ บางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับ เวลาการดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าดำเนินการไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หรือว่าอาจจะเป็นการดำเนินการ ในลักษณะที่ ไม่เป็นไปตามระเบียบนะครับ อาจจะรู้หรือว่าไม่รู้ก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่จะเปิด เป็นปัญหาต่อไปในอนาคตทำให้เกิดข้อร้องเรียนต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการทำไม่ถูกตามระเบียบนะครับเพราะว่าระเบียบเนี่ยก็คือมันมีขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดความโปร่งใสนะครับในการที่จะดำเนินการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการไม่ดำเนินการไปตามระเบียบหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับร้ายแรงได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับอาจจะ ส่งผลให้เกิดการกระทำความผิดนะครับอาจจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางปปช.บึงกาฬมีการลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำก่อนนะครับว่าการดำเนินการต้องดำเนินการอย่างไรนะครับไปเน้นย้ำก่อนนะครับให้ให้ทางพื้นที่เนี่ยเกิดความเข้าใจนะครับก่อนที่จะดำเนินโครงการต่างๆนะครับก่อนที่จะมีการเบิกจ่ายต่างๆให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนต่อไปนะครับคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นการลงพื้นที่นะครับสำหรับทางปปช.บึงกาฬครับเดี๋ยวไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการครับ
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง เริ่มวันใหม่ร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิ เชิดชูธงไตรรงค์ให้สูงสุดเสียดฟ้า ระลึกถึงบรรพชนผู้หาญกล้า สละชีพมารวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย หน้าที่เราช่อสะอาดต้องสืบสาน บอกลูกหลานเดินตามรอยดำรงไว้ ชาติและศาสตร์กษัตริย์ ยืนเหนือสิ่งอื่นใด เอกลักษณ์ความเป็นคนไทยอย่าให้ลบเลือน มุ่งมั่นและยืนหยัดซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินคอร์รัปชันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง หน้าที่เราช่อสะอาดต้องต่อต้าน ทุกๆวงการที่ทุจริตผิดกฎหมาย ปกป้องคนดีชี้ชัดคนชั่วทำชาติวอดวาย พวกบ่อนทำลายอย่ามีที่ยืนอยู่ในสังคม มุ่งมั่นและยืนหยัด ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินคอร์รัปชันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง ปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง ต้นกล้าของคุณความดีต้องมีไว้ ชูช่อสร้างความเป็นไทยให้ยั่งยืน ให้ยั่งยืน หน้าที่เราช่อสะอาดต้องต่อต้าน ทุกๆวงการที่ทุจริตผิดกฎหมาย ปกป้องคนดีชี้ชัดคนชั่วทำชาติวอดวาย พวกบ่อนทำลายอย่ามีที่ยืนอยู่ในสังคม มุ่งมั่นและยืนหยัด ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินคอร์รัปชันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ ครับ สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับยังอยู่ด้วยกันนะครับกับรายการอีสานต้านโกงครับทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ฟังมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีทรัพย์สินการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งนะครับเรามีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนนี้เองนะครับก็เป็นหนึ่งในหน้าที่หลักของทางปปช.ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือมีหน้าที่ในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะครับของ ของผู้ที่ต้องยื่นให้กับทางปปช.นะครับมีใครบ้างครับที่ต้องยื่นนะครับก็จะมีหนึ่งคือนักการเมืองใช่ไหมครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรีไปเลยฮะนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสครับสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวแล้วก็ข้าราชการการเมืองอื่นนะครับตามกฎหมายเลยนะครับ ก็ต้องยื่นเหมือนกันนะครับ ท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องยื่นนะครับที่เป็นนายกเนี่ยนายกอบตนายกอบจนายกเทศมนตรีเนี่ยต้องยื่นหมดเลยนะครับที่เป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับข้าราชการการเมืองเนี่ยต้องมีการยื่นนะครับ แล้วก็จะมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องยื่นเหมือนกันเราสามารถไปตรวจสอบได้เลยนะในเว็บไซต์ของปปช.นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยก่อนที่จะมารับตำแหน่งเนี่ยมี ทรัพย์สินเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลังจากพ้นตำแหน่งไปแล้วมีทรัพย์สินเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับ มีศาลตุลาการศาลยุติธรรมนะครับตุลาการศาลปกครองอัยการนะครับ อัยการเนี่ยเป็น อธิบดีอัยการนะครับที่มีหน้าที่ยื่นนะครับผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงต่างๆนะครับในส่วนของข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหาร แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัด นะปลัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับตำแหน่งอื่นๆที่เป็น ที่เป็นตำแหน่งผู้บริหารในระดับสูงนะครับต้องมีการยื่นนะครับ แล้วก็ มีผู้บริหารท้องถิ่นนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับรองผู้บริหารท้องถิ่นก็อย่างรองนายกอันนี้ก็ต้องยื่นเหมือนกันนะครับ นายกอบตอบจเทศมนตรีนะครับรองด้วยนะครับก็ต้องยื่นนะครับผู้ช่วยผู้บริหารเนี่ยก็ต้อง ต้องยื่นด้วยเหมือนกันนะครับสมาชิกนะครับสทสจ นะครับสอบตก็ต้องยื่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นผู้ที่ต้องยื่นนะครับทีนี้ในบัญชีทรัพย์สินเนี่ยนะครับยื่นอะไรบ้างเขาให้ยื่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับมีเงินสดฮะ เงินสดเนี่ยหมายถึงเงินสดที่อยู่ในมือนะครับที่ยังไม่ได้เอาไปฝากธนาคาร นะครับมีเงินสดที่ พร้อมใช้เนี่ยเงินพร้อมใช้ที่ เก็บเอาไว้กับตัวเนี่ยมีขนาดไหนนะครับนี่ต้องแจ้งเหมือนกันนะครับต้องแจ้งเหมือนกัน ทุกอย่างเลยนะครับ ต้องแจ้งนะครับแล้วก็รายการเงินฝากนะครับอันนี้เงินก็คือเงินที่ฝากกับธนาคารนะครับ เงินสดคือไม่ได้ฝากธนาคารอันนี้เงินฝากที่ฝากกับธนาคารนะครับนอกจากนี้ยังมีเงินลงทุนด้วยนะครับบางคนเอาไปซื้อพันธบัตรนะครับบางคนเอาไปลงทุน นะครับในหุ้นต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีการยื่นด้วยเหมือนกันนะครับ มีรายการเงินให้กู้ยืมด้วยนะครับกรณีที่ให้กู้นะฮะก็ต้องมีด้วยเหมือนกัน ที่ดินนะครับที่ดินเนี่ยที่เราถือครองอยู่ก็ต้องยื่นนะครับ โรงเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับ เรามีอะไรบ้างนะบ้านที่พักอาศัยแล้วก็สิ่งปลูกสร้างอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะคอนโดตึกแถวตึกชุดอะไรต่างๆเนี่ยต้องยื่นนะครับ แล้วก็รายการยานพาหนะนะครับมีพาหนะอะไรนะครับบ้างนะมีรถอะไรจักรยานยนต์รถยนต์รถไฟเครื่องบินเนี่ยต้องยื่นนะครับแล้วก็มีในส่วนของรายการสิทธิสัมปทานนะครับ มีอะไรไหมนะสิทธิสัมปทานประกันชีวิตเนี่ยก็รวมอยู่ในนี้นะครับ มีเหมือนกันต้องยื่นเหมือนกันนะครับผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยต้องยื่นให้หมดนะครับแล้วก็รายการทรัพย์สินอื่นๆนะครับทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยเช่นอะไรก็เขาเขียนให้หมายรวมถึงทรัพย์สินอะไรก็ได้ที่กว้างๆที่ไม่ได้หมายรวมถึงแปดข้อที่ผมว่ามานะครับก็รวมหมดเลยนะ นะครับรวมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งต่างๆนะครับทรัพย์สินที่มีมูลค่าของทรัพย์สินนะครับ รวมกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอัญมณีเครื่องประดับทองคำต้องยื่นหมดเลยนะครับอาวุธปืนนาฬิกางานศิลปะโบราณวัตถุพระเครื่องพระบูชาวัตถุมงคล อะไรที่เป็นของมีค่าครับต้องยื่นนะนะครับของเรานี้ต้องยื่นหมดเลยนะครับ ก็รวมกันเนี่ยนะ มันต้องเกิน สองแสน นะนะบางคนนะครับก็เขาเกิน สองแสน อยู่แล้วนะครับอย่างพระเครื่องเนี่ยนะบางคนก็สะสมพระเครื่องที่ เรียกกันว่าเป็นพระเครื่องที่มีมูลค่านะครับเป็นของเก่าของโบราณอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ต้องยื่นหมดเลย นะครับต้องยื่นทั้งหมดนะ นะครับ ต้องยื่นหมดจริงๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นกฎหมายนะครับที่บัญญัติให้ต้องยื่นนะครับ แล้วก็ถ้าหากไม่ยื่นเนี่ยถือว่ามีความผิดนะครับก็จะเป็น ความผิดเลยนะครับเพราะว่ายื่นไม่ครบหรือว่าไม่ยื่นนะครับแล้วขณะเดียวกันก็จะเป็นปัญหาต่อมาในอนาคตด้วยกรณีที่ เกิดขึ้นนะครับในสังคมในหลายๆครั้งนะครับอย่างกรณีที่โจรขึ้นบ้านนะครับ ก็เป็นบัญชีที่อาจจะเป็นเงินที่โจรขโมยไปไปแจ้งตำรวจใช่ไหมฮะแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นในส่วนของเงินทรัพย์สินที่ไม่ได้แจ้งนะครับไม่ได้แจ้งกับทางปปช.เอาไว้นะครับก็เป็นกรณีของผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงกระทรวงหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่า ก็เป็นคดีความขึ้นมานะครับว่าไม่ได้ยื่นสิ่งเหล่านี้เพราะว่าได้มาโดยการทุจริตนะครับก็เลยไม่ได้ยื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางปช ปปชนะครับเขามีการกำหนดเอาไว้เพื่อให้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับเพื่อให้เกิดการตรวจสอบบรรดาผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆแล้วก็ให้ประชาชนสามารถที่จะร่วมตรวจสอบได้ด้วยนะครับโดยรายการบัญชีทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยนะครับเขามีการเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับมีการเปิดเผยต่อสาธารณะในเว็บไซต์ของทางปปช.นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ